เรื่องราวที่ทำให้เรามีรอยยิ้มเล็กๆในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้คุณผู้ชม
เออ ครับ
ไปส่องเจอมาในโลกโซเชียลก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปส่องทั่วไทยไปกับใบตอง ไปดูผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะเขาแชร์ภาพนี้ไว้คุณผู้ชมแล้วระบุข้อความบอกว่าตุ๊กตุ๊กคิตตี้คิตตี้ทั้งคัน
เฮ้ย
รวมทั้งพี่คนขับก็ใส่เสื้อสีชมพูคิตตี้
เออ
แล้วคุณเห็นไหมด้านหลังเขาติดป้ายอะไรไว้ด้านหลังเนี่ยค่ะหลังรถเขาจะมีป้ายข้อความเขียนเอาไว้ว่า
ว่า
บริการขับรถรับส่งฟรีหมอพยาบาลโรงพยาบาลตากสินทุกท่านขอเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไป
โอ
อื้ม
น่ารักมากเลยคุณคือพี่เขาเนี่ยค่ะขับรถอยู่แถวโรงพยาบาลตากสินแล้วก็แถวแถวไอคอนสยามอะค่ะ
อืม
ค่ะ
คือต้องบอกว่าเขารับส่งพี่หมอพยาบาลโรงพยาบาลตากสินฟรีนะคะให้เดินทางไปโรงพยาบาลได้เนี่ยแล้วก็มีคอมเมนต์เยอะมากเลยมีการติดแฮชแท็กตุ๊กตุ๊กน้ำใจงามแล้วก็ขอชื่นชมนะคะขอให้พี่มีลูกค้าใช้บริการเยอะๆและห่างไกลจากโควิดนะคะ
โอ้ อะ
ชาวเน็ตก็เลยมีการแชร์ภาพนี้ค่ะพร้อมทั้งคอมเมนต์ชื่นชมเจ้าของรถตุ๊กตุ๊กคันนี้บอกว่าโอ้โหถึงแม้ว่าพี่จะอยู่ในโหมดคิตตี้แต่หัวใจพี่สุดยอดจริง
ชื่นชมครับ
เยี่ยม
ๆน่ารักมากเลยนะคะทีมงานของเราก็เลยอยากจะบอกเล่าเรื่องราวดีๆมุมที่ทำให้เรามีรอยยิ้มเล็กๆในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้บอกต่อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนที่รู้สึกท้อแท้อยู่ในตอนนี้
เนาะ ครับ
ค่ะ
ให้มีกำลังใจแล้วสู้กันต่อไปเราจะต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ
โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ให้กำลังใจเขาเยอะๆครับเขา
เห็นใจมาก ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำงานอย่างหนักจริงๆ
สู้กันมานานเป็นปีแล้วนะคะก็ยังต้องสู้กันต่อไปเราเองก็ร่วมด้วยช่วยกันใครแบ่งปันอะไรแบบพี่ตุ๊กๆท่านนี้ได้ก็ทำกันนะคะ
ครับ ครับ